แต่ผมอยากจะบอกไปยังนายมีชัยฤชุพันธุ์ว่าที่บอกว่าคนบิดเบือนทำให้ประชาชนเข้าใจผิด จนประชามติไม่ผ่านต้องรับผิดชอบนะ ถามกลับนายมีชัยว่า คนที่บิดเบือนเจตนารมณ์ของระบอบประชาธิปไตยนั้น จนประเทศ เกิดความหายนะ เกิดความบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ในเหตุการณ์พฤษภา 2535 คนที่เขียนรัฐธรรมนูญนั้น ควรรับผิดชอบอย่างไรบ้าง ผมไม่กลัวยาแรง แต่ผมกลัวยาสั่ง ยาแรงในการปราบคนโกงครับแต่ปราบโกงกันจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าพวกหนึ่งเนี่ยนะครับไม่โกงเลย ไอ้พวกหนึ่งเนี่ยโกงมาตั้งแต่เกิด ไอ้พวกหนึ่งเกิดมาแล้วยังไงก็ไม่โกง ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับเลว ตั้งแต่อุบัติขึ้นมาในโลก อีกพวกหนึ่งเนี่ยนะครับเกิดมาเนี่ยครับก็ดีโดยฉับพลัน ที่ผ่านมาประเทศมันเป็นแบบนี้คุณมีชัย ผมอยากจะบอกกับนายมีชัยว่า อำนาจของประชาชนนั้น นายมีชัยอาจจะไม่รู้จัก เพราะนี่นะครับนายมีชัยรู้จักอำนาจที่มาจากกระบอกปืนเท่านั้น แต่ผมบอกเลยว่าการเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้คุณไม่ต้องไปโทษใคร ว่าทำให้ประชาชนเข้าใจผิดจนประชามติไม่ผ่านต้องรับผิดชอบ คนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยคือคุณ